ครอบครัวของดิฉันพังลงเพราะอะไร อยากให้ทุกคนหยุดความรุนแรงในครอบครัว ผู้ชายก็อย่าทำกับผู้หญิงแบบนี้อีกเลย ยาเสพติดก็ด้วย ถ้าพี่เอกไม่ติดยา พี่เอกคงไม่เป็นแบบนี้ ครอบครัวของดิฉันพังลงแล้ว ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์กับใครหลายๆคนได้ ส่วนลูกๆของฉันอีก2 คน ฉันก็ต้องสอนให้เขารู้จักคำว่ารัก และรักพ่อของเขาด้วย ตลอดเวลาที่อยู่กับพี่เอกไม่มีใครรู้เลยว่าฉันต้องทนเจ็บปวดมากแค่ไหน ไม่ว่าจะโดนทำร้าย หรือว่าทุบตี ความรู้สึก ฉันเจ็บ